สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในส่วนของวันนี้เราก็อยู่ในรายวิชาการงานอาชีพ การซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการเนานะคะ ในหนังสือหน้าที่ 60 นะคะ การเนาวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นการเย็บเสื้อผ้าตั้งแต่ 2 ชิ้นขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ติดกันชั่วคราว หรือ เนา เพื่อที่จะด้นให้มันแน่นหรือสอยให้มันแน่นแน่นต่อไปนะคะ โดย การเนาเสร็จก็จะมีการ ซ่อนด้ายนะคะ ทั้งด้านบนและทั้งด้านล่างนะคะ การเนา ที่พบเห็นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนาเท่ากัน การเนาไม่เท่ากัน การเนาเฉียงนะคะ การเนาแบบเทเลอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของวิธีการเนานะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ ของเราก็จะมีเช่นเคยกรรไกร เข็มด้ายแล้วก็ผ้านะคะ ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสาธิตวิธีการเนาเท่ากันนะคะ ก็จะมีขั้นตอนแรกเลยคือเราต้องเอาเข็มใช่ไหมคะ ใส่ด้ายนะคะ ของเราไว้นะคะ อย่าลืม มัดที่ปลายเข็มด้วยปลายด้ายด้วยนะคะ การเนานะคะ ก็จะเป็นการเอา คล้ายๆว่า ทำไว้เพียงชั่วคราวแค่นั้นนะคะ การเย็บไว้เพียงชั่วคราวนะคะ นำผ้า2ชิ้นนะคะ มาเย็บเข้ากันเพียงชั่วคราวไว้นะคะ นะคะ เรานะคะ คุณครูขออนุญาตใช้สี ผ้านะคะ เพื่อที่เรามองเห็นชัดขึ้นนะคะ ผ้าสมมติว่าผ้าคุณครูเป็น2ชิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะ แทงเข็มทะลุผ้าจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็เอาปลายเข็มลงไปนะคะ แล้วก็กะระยะว่าเราจะเอาประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่อันที่ 1 อันที่ 2 ลงไปด้านล่าง อันที่ 3 ขึ้นมาด้านบน สลับกันไปมาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ ลงไปแล้ว ลักษณะการเนาผ้านะคะ แล้วก็แทงขึ้น กะระยะเพื่อความสวยงามนะคะ ให้มันเท่ากันนั่นเอง แล้วก็เอาลง แทงขึ้น แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ เป็นการเนานะคะ จากนั้นสุดท้ายเราก็เก็บปลายได้นะคะ ปลายเชือกเพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ วิธีการเก็บก็มีหลากหลายนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ลองปฏิบัติการเย็บนะคะ แบบเนาเท่ากันมานะคะ อันนี้เป็นวิธีการเก็บปลายด้ายนะคะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยดูนะคะ วิธีการเอาเข็มใส่กับด้ายนะคะ ตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยระวังนะคะ แล้วก็เรื่องระมัดระวังการใช้กรรไกรหรือว่าเข็มด้วยนะคะ มันอาจจะทิ่มแทงมือเราได้นะคะ จากนั้นนะคะ ลองทดสอบว่าเราสามารถเย็บได้หรือเปล่านะคะ จากนั้นก็ไปบันทึกผลประเมินนะคะ ในหน้าที่ 65 ในหนังสือนะคะ หน้า 65 ในหนังสือ ว่านักแล้วก็ตอบคำถามมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อเด็กๆลองทำลองฝึกทำแล้วก็ตอบคำถามนะคะในหน้า 65 ให้คุณครูนะคะสำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ